พวงกุญแจจิ๋วเก้าหนึ่งในงบเริ่มต้นไม่ถึงร้อยบาทที่เขาสามารถกางออกมากลายเป็นคีมก็ทำได้จ้าไฟฉายมีมาให้จ้ายังไม่หมดพลิกมาตรงนี้ดึงออกมาเลยประแจเขามีให้เล่นเพียบเลยจ้าวัสดุแข็งแรงทนทานนะจะลองเคาะให้ดูเฟี้ยวมากตัวนี้ option อื่นๆอีกเพียบแถมราคาดีตะขาป่าดูกันเพราะหลายครั้งอาจจะใช้งานเครื่องมือช่างหาไม่เจอจ้าตัวนี้เขาแก้ไขมาให้เรียบร้อยจะทำมาเป็นพวงกุญแจเลยจ้าขนาดจิ๋วมากในอันเล็กแค่นี้นะจะต่อไปหยิบใช้งานก็ง่ายง่ายจ้า option เขามีเพียบเลยจ้าอย่างแรกบิดตรงนี้ออกมากลายเป็นคีมก็ทำได้จ้าซึ่งคีมตรงนี้นะจะหนีบก็ได้นะจะตัดก็ได้จ้าหรือหมุนตรงนี้ก็ทำได้จ้าเมื่อกี้ทำได้สามอย่างใช่ไหมต่อไปอันที่สี่จ้าหมุนตรงนี้ไฟจะติดจ้าส่วนอันนี้อันที่ห้าจ้าอันที่หกจ้าที่เจ็ดจ้าอันที่แปดจะเป็นใบเลื่อยจ้าอย่างที่เก้าเขาเป็นพวงกุญแจจ้าแถมวัสดุแข็งแรงทนทานนะจะทำมาจากเหล็กอย่างดีลองเคาะให้ดูแรงแบบนี้ น่าใช้มากอะตัวนี้เรียบร้อยจ้าพวงกุญแจจิ๋วอเนกประสงค์เก้า in หนึ่งที่เขาสามารถกลายเป็นคีมก็ทำได้ประแจซ่อนอยู่นี้เพียบเลยจ้าเปิดไฟฉายตรงนี้ก็ทำได้จ้าโหเฟี้ยวมากตัวนี้ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงร้อยบาทใครอยากได้จ้ากดกล้าเลย